ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมOhBankzนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการโหลดเกม sfmobile นะครับ ตัวเบต้าได้เลยนะฮะ ก็ให้เราไปที่ Play Store นะครับ กดพิมพ์ว่า sfmobile ครับผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่าง description ของ YouTube ก็ได้นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับ sfmobile ฮะ คลิกเข้าไปเลย เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ นี่จะมีคำว่าเข้าร่วมรุ่นเบต้านะครับ กดเข้าร่วมฮะ จากนั้นรอโหลดสักครู่ฮะ รอจนกว่าเขาจะโหลดเสร็จฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีฮะ ไม่นานนะ ไม่นาน โอเคครับ ในที่สุดเราก็ โหลดจนสำเร็จครับ ก็ผมก็รอมาประมาณเท่าไหร่นะ 15 นาทีแล้ว เพราะว่าเห็นเขาเขียนเขาจะบอกว่าประมาณ 2 ถึง 3 นาทีใช่ไหมผมเข้าใจแหละน่าจะประมาณ 2 ถึง 3 นาทีครับ แต่ว่า หน้าจอมันยังไม่เสร็จไง ให้ทำการเนี่ยฮะ กดออกครับ เห็นปะที่ผมกดออกเมื่อกี้นะ ก็จะ Play Store ฮะ ปึ๊บ แล้วกดเข้าไปใหม่ฮะ เรียบร้อย คุณเป็นผู้ทดสอบรุ่นเบต้า กดติดตั้งเลยฮะ ก็ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นยังไม่โหลดนะ อันนี้คือด้นสดไปด้วยกันเลยฮะ โอเค ยินยอมล็อกอินเป็นทำไมภาพมันแตกขนาดนี้วะ สร้าง codename มันก็ต้องชื่อนี้อยู่แล้ว หวังว่าจะไม่ซ้ำนะฮะ สัตว์เอ้ย อันนี้แล้วกัน <laughs> เทพซา01โอเค ผมหวังว่ามันจะปรับภาพได้นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SF Mobile เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีการซื้อตัวละคร และอาวุธก่อนเข้าสู่สนามรบให้คุณเองโอ้สอนครับสอน ไม่ต้องการสอนอยากปรับภาพมากเลย ปลดด้วยตัวละครนะฮะ เอาใครดี เฮ้ย มันก็ต้องตัวผู้หญิงอยู่แล้วฮะ โอ้ซื้อวุธต่อฮะ ชิบหายแล้วอาวุธเริ่มต้นคุณเลือกอะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าจากความน่าจะเป็นที่เคยเล่นเกมยิงปืนมา มันน่าจะเป็น MCA 1นะ ผมคิดว่านะ MCA 1มันจะต้องดีฮะ อันนี้น่าสนใจฮะ เฮ้ย ปืนคู่น่าสนใจเหมือนกันว่ะ งั้นเอาเป็นปืนนี้แล้วกัน MP9 ปืนคู่ ไม่เคยเห็นว่ะ น่าสนใจ อันนี้แหละฮะ ไป คือผมต้องการ ไปปรับภาพอะ <laughs> ให้ผมปรับภาพก่อนได้ไหม ผมรับไม่ได้ฮะ โอ้โหเสียงฮะ ใช่เลยฮะ What โอ้ขออนุญาตใส่เป้าก่อนนะฮะ ไม่ใส่เป้าใส่ปุ่ม เดี๋ยวลืมใส่กระโดดฮะ โอเค อันนี้ย่อ โอ้อันนี้นั่งฮะ นี่คือ โอ้กดย่องฮะ โอเค ให้ผมได้ปรับภาพสักทีฮะ กราฟิกฮะ Boost FPS อันนี้เหรอ Shadow Effect ฮะ ไม่ระดับเรามันต้องเปิดทุกอันนะ Auto Fire โอ้เวลาชี้น่าจะเป็นชี้เป้าไปที่ ศัตรูแล้วมันจะยิง auto ให้เราปะน่าใช่แหละ ค่อยว่ากันฮะ อู้เกมก็ลื่นอยู่นะฮะ โอ้โหลื่นจนแหลกฮะ <laughs> ลื่นจนแหลก เฮ้ย surprise motherfucker เอ้ยอย่างน้อยผมก็ฆ่าได้ตั้งคนหนึ่งเลยนะฮะ เฮ้ย ไปหยอไปหยออ้าว เฮ้ยเกมก็ลื่นอยู่นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เอานะเพิ่งโหลดมาเล่นเนอะก็ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องปุ่มฮะ เฮ้ยใช้ได้นะนึกถึงสมัยเล่นเดฟเมื่อ 20 ปีที่แล้ววะ โอ้สมัยป.6 อ่ะ โอ้ยอมแพ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นโอ้โห เราจะย่องไว้ข้างหลังฮะแล้วเราก็ยิงฟรีอ้าว เฮ้ย เฮ้ยอ้าว แล้วทำไมเขาต้องจู๊ไปนั้นวะ อ้าว what โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปสอนการดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ลองเล่นสักตาหนึ่งก็ มันก็ลื่นดีนะฮะ